สวัสดีครับ มาพ้อกับผมอีกแล้วนะครับเนาะดาบรวยนะครับเนาะเมื่อนี้ก็บ่ต้องว่าอย่างไรครับ ดาบรวย มีรถสีสวยนะครับเนาะมาให้พี่น้องได้เลือกชมอีกหนึ่งคันครับเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ รถคันนี้ครับท่านผู้ชมเป็นรถ Ford Ranger สี่ประตูนะครับเนาะเครื่อง สองจุดสอง ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเด้อ XLT นะครับเป็นตัวสูงตัวท็อปนะครับเนาะ อันดับแรกไปเบิ้งภายในเลยครับ เป็นรถบ้านสวยๆครับ บอกเลยว่ารถคันนี้ไม่เคยชนบอกเคยชนบอกเคยเห็ดสีนะครับเนาะสีเดิมโรงงานทุกชิ้นครับ <laughs> แล้วก็ ไม่น้อยๆนะครับเนาะไม่แค่แสนสามครับรถคันนี้ผมใส่เองนะครับเด้อ นี่ครับ สวยครับสวยเดิมทุกจุดครับพี่น้อง อ่ามาเบิ้งไม้เลยครับพร้อมกันเลย นี่ ชึบ ไม้อยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันนะครับเนาะ ไม้หน่อยๆครับรถบ้านสวยๆนะครับเนาะบอกเลยว่าเป็นสีเดิมโรงงานนะครับเนาะรถคันนี้บ่เคยเฮ็ดสีครับบ่เคย บ่เคยชนบ่เคยอุบัติเหตุเลยครับ ข้างหลังโอ้ นี่ครับ เสื้อผ้าผมยังห้อยอยู่ครับไปอบรม <laughs> นะครับเนาะ สวยๆเลยครับขับดีมากเครื่องเงียบกิ๊บนะครับเนาะไม่หน่อยครับ ไม่แค่แสนสามนะครับเนาะเช็ดสีสวยครับไม่เยี่ยมเลยนะครับยางก็ใส่กันอีกยาวๆนะครับเนาะ นะครับ ช่วงลงช่วงล่างบอกเลยแล้วรับประกันเขาเลยหนึ่งในร้อยนะครับเนาะคันนี้ รับประกันเลยหนึ่งในร้อยหาใส่บ่ผิดหวังนะครับเนาะ สำหรับเจ้า Ford Ranger สี่ประตู XLT Auto High Rider นะครับเนาะ ครับ เชสซีครับสวยครับ บอกเลยว่าหนึ่งในร้อยนะครับท่านใดหาใส่บ่ผิดหวังเลยครับ นี่ครับท่านใดชอบตระกูลฟอร์ดนะครับ ขับดีมากครับ เงียบเงียบปิดเลยครับพี่น้อง <laughs> เครื่องดีครับแอร์เย็นครับ ที่สำคัญไม่แค่หนึ่งแสนสามหมื่น <laughs> กิโลเมตรนะครับเนาะ แล้วก็บอกเลยว่าบ่เคยชนนะครับบ่เคยอุบัติเหตุครับแล้วก็บอกเลยรับประกันเลยว่าน็อตไม่เคยขยับนะครับ น็อตบ่เคยขยับจักโตครับ <laughs> นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเด้อแอร์เย็นครับ เครื่องเสียงใช้ได้ครับเดิมทุกจุดครับพี่น้อง เดิมทุกจุดครับ สวยๆนะครับเนาะอ่า นะครับ ดูเม็ดอาร์ค หัวน็อตครับ <laughs> สียังอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ บอกว่าสวยนะครับเนาะอ่าต่อไปเขากา เป็นลืมบอกไปว่าเป็นเครื่อง สองจุดสอง หก speed ออโต้นะครับเนาะต่อไปเขาไปเบิ้งห้องเครื่องนะครับเนาะ มาเบิ้งห้องเครื่องครับมาดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องสวยครับพี่น้อง ดูเม็ดอาร์คครับ <laughs> น็อตไม่เคยขยับครับรับประกันเลยว่าไม่เคยขยับสักตัวเลยครับน็อต <laughs> เดิมสุดๆนะครับเอาให้เบิ้งคักๆเลย ใบไม้พร้อม <laughs> นะครับ ฝากระโปรงเดิมเครื่องเดิมเดิมทุกจุดครับ เครื่องเงียบครับบอกเลยว่าเครื่องเงียบ เดิมโรงงานทุกจุดนะครับเนาะการที่ก็ต้องอธิบายไรครับให้ภาพมันบรรยายเนาะครับเนาะบอกว่าบอกรับดาบเลยรับประกันเลยว่าเดิมสุดๆนะครับเนาะ อ่ะต่อไปไปฟังเสียงเครื่องนะครับเนาะ ฟังเสียงเครื่องพร้อมๆกัน ว่ามันจะ นิ่มขนาดไหนครับรถไม้แสนสามครับ <laughs> ดูครับ นี่ ติดแล้วครับพี่น้องติดเรียบร้อยนะครับเนาะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับเด้อ เกียร์ออโต้ไม่แท้นะครับ แค่หนึ่งแสนสามนะครับเนาะ เครื่องเสียงใช้ได้ครับ ใส่ได้เบิดทุกจุดนะครับเด้อ นี่ครับใส่ได้เบิดแอร์เย็นครับ นะครับที่สำคัญนะครับเด้อ เป็นสีเดิมโรงงาน น็อตบอกเคยขยับไม่เคยชนนะครับเนาะ รับประกันเลยนะครับ เครื่องเงียบครับ เงียบสนิทเลย <laughs> นะครับ ชึบ ครับ ไอ้กระบอกมีครับบอกเลย สำหรับท่านใดที่หาใช้งานอยู่นะครับเนาะ ติดต่อกับผมมาได้เด้อครับเด้อดาบรวยเนาะครับเนาะดูรถและทดลองขับได้ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับเด้อคันนี้จอดอยู่ราชภัฏบุรีรัมย์นะครับเด้อท่านใดที่ต้องการหารถใช้งาน ชอบตระกูล Ford Ranger คันนี้เนาะครับเนาะก็ ในราคาที่แบ่งปันคือเก่าครับ <laughs> ในราคาแค่ สองแสน เก้าหมื่น ห้าพันบาทนะครับเด้อสองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อท่านใดหาใช้งานนะครับเป็นรถบ้านสวยๆนะครับเนาะ สีสันรู้สึกว่าจะ บ่เคยเห็นนะครับนะ สีสวยงามนะครับ อยู่ที่เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ พุ่นละครับ <laughs> สียังสวยนะครับเนาะอย่าลืมครับท่านใด สนใจหารถไว้ใช้งาน Ford Ranger High Rider xlt Auto สองจุดสอง หก Speed นะครับคันนี้เนาะครับเนาะติดต่อดาบรวยมาได้เนาะครับเนาะ เบอร์โทรดาบรวยให้ไว้ข้างล่างเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ